วันนี้เป็นวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เป็นวันทำการศึกษาวิชาอายตนะยมกะการ 4 ปุคโลกาสะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 232 วันนี้เราจะศึกษาอนุโลมในอนุโลมปุจฉา คู่คานากับมนา สันนิษฐานคานากำลังเกิด สังสยะท่อนแรกแต่มนาไม่เคยเกิด สังสยะท่อนที่สองมนาก็เคยเกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน คานากำลังเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่มนาคานาเกิดได้คือกาม และขาเกิด ได้กามขาเกิดมา สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่มนาไม่เคยเกิด กามภูมิมนาไม่เคยไม่ใช่ ไม่มีองค์ธรรม ท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิษฐานบทยังไงอย่างนั้น มนาเคยเกิดได้กามมาตรงกับสันนิษฐานทุกประการนะ สันนิษฐานได้อะไร สังสยะก็ได้สิ่งนั้น เท่ากับหรือได้เท่ากับสันนิษฐานเมื่อใดเนี่ยให้เราตอบว่าอามันตาแปลว่าใช่เมื่อนั้นนะ ต่อไปเราก็จะอ่านก่อนจะอ่านมาดูองค์ธรรมเล็กน้อยซึ่งก็เจอมาแล้วนะกามขาเกิดกำลังเกิดในกาม องค์ธรรมก็ต้องเป็นปุสีผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีคานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามชกลาป37กับกามภูมิ11นะตรงนี้ก็ต้องใส่ คำว่าอันมีคานะเกิดได้นะเพราะว่าสันนิษฐาน เขายืนยันมาว่าคานากำลังเกิดนะ เราก็ต้องใส่ด้วยถ้าไม่ใส่เนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าคานาบกพร่องก็อยู่ในนี้ด้วย นะซึ่งไม่ได้อยู่ในนี้นะก็ใส่มาก็จะ กำชับกำกับได้ชัดเจนดี ต่อไปเราก็จะมาอ่านพร้อมกัน ยัสสายัตถาคานายตนังอุปาชาติตัสสะตัตถามานายตนังอุปาชิฏฐาติ ฆานายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดมนายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันตยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีฆานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามจักลาภ37กับกามภูมิ11สาธุ